บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันที่ข้าพเจ้านาย Rittidet Supiraitorn ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโธ คุเนหิทะละมาโน ทานิ ปะระมีหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง ทะจารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุ อัทรคจันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนีราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสีขรัตเถ จันตาลิเกวิมาเนติเปรเตจะคเมตลุวคหเน เคหะวัตถุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชรัทวิสเมยคะพนันทัยคะคันธปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธุสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยมทันตาธัมมัสสวนกาโลยมทันตาธัมมัสสวนกาโลยมทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัต รัตนะ ภูตสรีรัตตังธัมมังนะเมรัตนะ ภูตวิสุทธิสลัง สังฆังนะเมรัตรัตนะภูต สุสีสัจจิติ เอตังอินะเมติรัตนังรัตนัตตยะวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะ คุณโยควะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเต เอกังวินาตถิตะเลสมะ สัมภะเวนะโลเก ทะจาติจะ สีเลนจะปะตุภูตัง คัมภีระญาณวิสยัง อติทุสสัทธัง วิญญูหิปฏิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกตัญญุปะลัพพะนิยังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะชนะตายะวิสุทสุตัมปิสมุปัสสตังมนะสิสุทธปสาทานังปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจจิกิริยาปูยุปะนิสยทังสัมมากิเลสมะสโล ละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิ หิอัตตะอัฏฐกุสเลหุปะ เสวนียังปเนหิจาปิสรณังคมะนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตถินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนะจิตตา ตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเชมุเตเชนะ ตัสสะจะสถาปิสวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะพยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสานัทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกโตสมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปสาวินิโมจยันโตปเปสิเขมังธนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินาสยันกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยะรัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรม ธรรมทรสะทาลีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธมทะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุท ธัง สมะสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกถาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะตวคาตัตเตวะตัต เตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาทัสสะรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมา โอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกะลัปปภาเวนะวิคชันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกะลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสม เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกุเปโลตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจเปติหิภิกขุสัพเพเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตาสเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสยะภิกขุสังขัญจะอรโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอาจเอตาภาโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิโลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจเปติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังขัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจคาถา ปัสสยมติอัตโคปตาเทวตาปัสสยทัปปินามะภลวะปุริโสสมิจิตังวาปะหังปัสสะระยะปัสสาลิตังวาปะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตละหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควตังอภิวาทิตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายังสมาคตา อาคาตามหะอิมังธรรมสมยังสกิตายะอปาราชิตสังกันติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตละภิกขโวธรรมทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุรัตถิ ทารัตถิวเนตังหะคะเหตวะอินทริยานิละคันติปฏิจติ อัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิอภาสิเชตวาคิลังเชตวาปริคังอินตะคิลังโอหันจมะเมชาเตจนันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทัตตาสุสุนคติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตภมิสติอปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคภควาเพภิกขุอมันเตสีเยบุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยายปิเตภิกขเวอหิสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยตาปิมายหังอิตาลังหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอตาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอภวิสติสยทัปปิมยหังอิตาลังหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตะกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวเอวกายานังนามานิตังสุราตังสาธุกังมนสิกโรทาภาสิสามิติเอวังพันติติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาอิตถโวจา สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาสิตาตถาสิตาเยสิตาคิริขบลังวหิตตาสมาหิตาโพธุสิหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาสมาราสาสุทาวิปัสสมะ นะมะนาลาวิญญาวิญโยยาตสเตจตวาวเนกปิตวัสเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาธาภิกโว เตจะอัตวะกลุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุโลหยานังอมนุสานาสสนังอเปเกสตมังตะคงทัสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานาสส นะมัสสุงอเปเกนะตะมัตถกุงทิสาสภาอุปทาอหุงตจะสพังอภิญญายะวะคิตวานาจักขุมัตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนรติเทวกายะภิกันตาเตวิชาสภิโวเยวหังกิตยิสมิเคลหิอนุปุปโสสัตตสาสาวะยะขาภูมากปิลวัฏวะอิทิมโตชุติมันโตวนาวโตยุสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ชาสหัสสะหิมะวตายะขานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวโตยุสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวโตยุสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอิเตเตโสรัสสะสายะขานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวโตยุสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาววันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง คุมพิโรราชกหิโกสุเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตาหัสสังยะขานังปยิรูปัสสติคุมพิโรราชกหิโกโสภคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตละโทปสาสติกันทปานังอธิปติมหาราชยสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติวินโตนวโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังทักขินัจจทิสังราชาวิรุณโหตปสาติคุมัฏฐานังอธิปติมหาราชยสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตนวโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมจทิสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอธิปติมหาราชาสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนวโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุตรังจทิสังราชากุเวโรตปสาติยคานังอธิปติมหาราชาสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตละโททักขินะวิรุณหะกุปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโลมา จัตโลตีมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัสลมานะอทังสุวเนกปิตวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะคูวัจนิกาสทามายากุเวนทุเวพุตุวิภูจะวิพุโตสหจันทโนกมเสโทจะกิโนกิโนมันทุนิมันทุจะบันจะบานาโทอุปปัญโยจะเทวสุโตจะมัตติจิตตเสโนจะคันธโพนโรชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมโลสุวัทัสสะเตเตจินเจจราชโนคันธปาสหราชุพิโมธมนาภิกมุงภิกุนังสมติวังอัฏฐโคนภาสานาคาสุเวสาลาสหสัญชกาคัมสตละอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาสัตลทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอวโน มหานาโคโสปคาสมิติวนังนิเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวนะมัจจปตาจิตลาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสนหาหิอวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะคังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสติอิทิมโตยัสสิโนกลกัญชามหาวิสมาอสุราทาธานะเวคัสสาเวปัจจติสุจิติจมหานาโทนมุจีสหสัจสัญจะปริปุตตนังวิสเพวิโรจนามกาสนาหิตวาพลิงเสนัง ลาหุปัทมุปะคามุงสมโยธานิปัตตันติภิกขุนังสมติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาสะเทวาสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณาคายิกาอาคุเทวาพิจสัสสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมัตโตยัสสิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติมนัง เวโทจะเทวาสหเลจะอัสมาจัทเวยมาจันทสุมนิสาเทวา เทวาจันทมคุปุรขิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคุปุรขิตานาคตานิปุรขิตวาอาคุมันทวาหากาอวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุเรนโตทัสเตทัสสะกายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมัตโตยัสสิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติมนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชาลมัคคิคาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตะจะอเนชกาสุรยรุจิระอาโคอาโควาสมะเนสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนมัตโตยัสสิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติมนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปสุกาอาโคอาโคมโนปตุสิกาอัฏฐโคหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาโคเทวาจสัสสิโนทัสสิเตสัสสะกายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมัตโตยัสสิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติมนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะหะโอทาตคายะปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหรคชา มิสกาจยสัสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิสติอดาสิเตทัสสะกายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมัตโตยัสสิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติมนัง เคมิยาดุสิตายามาคตกายสัสสิโนสัมพิตกาลมัสสิตาจุตินมาจะอาสวานิมาลสสิโนอาคูอัฏฐคูปนินิมิตาทัสสิเตทัสสะกายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมัตโตยัสสิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติมนัง สัพเทเตเทวนิกายาสเพนันตวนิโนนามันวเยนะอคันยุงเยจันเยสริสาสหปวุชชาติมคิระอุทัตินมนาสวังทะเคโมคตลังนาคังจันทวะสิตาติตังสุภามะปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสะ หะ สันอุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสภมอโลกนังมหาปมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสโสพุทธเสถะอิสระอาโคปเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอภคาหะโตปริวัตโตเตจะสพจะเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสภามะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะคณหสามันิยังเอตะคณหสาพันธะพันธะลักขินาพันธมัทโวสมันตาปริวาเลธมาโวมุจิทะโคจิตังอิติตัทธะมหาเสโนคณหเสนาอเปสยิปนินาตละหะมาหันจัสลังกตวานังเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทัตตายโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอัตยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญะวะคิตวานะจักขุมัตโตมันตยิสทาสาวเกสเนยเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโว เตจะอัตมะคุลุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาคีหิปกมุงเนซัมโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิจิตสังฆมภยจิตายสัสสิโนสโมทันติทะหะโพเตหิสวะคาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเอเสวะอเสวนาจะภลาวนังปฏิตานันจะเทวนาปูชาจะปูชนียังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพกตะปุญญาตาอัตตสมาปฏิติจะเอตมังคลมุตตมังพหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสะสังคโหอนาคูลาจะ กัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตมัง ทานัญจะ ธัมมัญจะริยาจะญาตกา นัญจะ สังคโห อนวัชชานิกมาหินิ เอตัมมังคะละมุตตมัง อรตีวิรติปปาปัชชปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะ ธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันทุตถิ จะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตาสมะญาณัญจะทัสสนังกาเลนะธัมมัสสากัญจา เอตัมมังคะละมุตตมัง ตโปจะสามจริยัญจะอริยสัจจนะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตมัง เอตาทิสานิกตวาสัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสทิงขจันติตันเตสังมังคะละ มังคะละมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกิจิวิทังหุ ยังกินจิวิตังอิทะวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะสคาสกยมุนีสมหิโตนะเตนะ ธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเต รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยังพุทธเสโทปริวานะเยสุจิงสมาธินันตริกัญญมาหุสมาธินาเรนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคละอัตถสตังปัสสะจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตนะคีนะทักขิเนยาสุขัตตัสสะสาวกะเอเตโสทินานิมหปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสะทังหินะ นะนิกามิโนโคตมาสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐพุทธานิพุติงพุทธมานะอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเคนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิเตเคนะพิชา เคนะพิชาอวิรุณหิชันทานิพันติทิรายถาปยัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังสโยยาจยัง อิตลาปชาอัตตทันตสะ โปสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะ เทโวจะคันทโพนะมาโลสหภมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สี่บทสวดเกปุตตะสูตรภาสิตมิทังเอตะ ภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตะตุเม มาอนุสาเวนะมาปรัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิฏกสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะคันติยามาปะภะรุปทายะมาสมโนโนคารุ ยะถาตุเมเห อัตตะภะ นาวะ ชะเนยยาถะ อิเม ธัมมา อกุสลา อิเม ธัมมา สวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูคะละหิตา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาธินา สะ อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัตถะตุเม เห ปะชะ เหยาถะ ยะถาตุมเห อัตตานาวะ ชะเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปัฏฐา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาธินา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัตถะตุเมเห อุปัสสัมปัชชะวิหาเรยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติ ชีวิตมัปปะมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติกานา เอตัง ภยังมรเนเป ขมาโนปุญญานิ กยิราถะสุขาวนาหิหานิ อุปนียติ ชีวิตมัปปะมายัง ชลูปนีตัสสะนะสันติกานา เอตัง ภยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเห สันติเปโคโย ทะกะเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเว รักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโน สุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขจิติงคัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถา ปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปนปกอปนกชาดก อปนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุภัตตังคีกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกะนกัง พาหุงเว สรนังยันติปภะปรานิวนานิจะอารามาลุคเจติตยานิมนุสาภยะ ตัชชิตาเตตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะคัมมังสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปะทังทุกขสัจจะ อติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะคัมมังสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวะคะเมยะนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่คำนวณสิ่งสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตมเหตันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็ยังเป็นอันไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิยุธามะนุภรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่คลอนแคลนในไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้รู้ควรเถิดอัจเฉวะคิจจะมัตตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตนะ มันทิตังตังเวพัทเทกโตติสันโต อจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดอภินปัจจเวกขณปะทังชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเราจะมีความเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมานาปิหิมนาภโววินาภโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสนโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามีกรณังวาปะพึงวาทัสสะทายโทภวิสามีเราทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องรับของขันนั้นสืบไป เอวังอเมหิอภินังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมหิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอหันตนันตเตชนะรักขังบารมีสัพพโท บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมดังปฏิทานาคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลไทราจมัชชานวกาพิรตา นวกาจะภิกโวสละมิกาธนปฏิอุปาสยกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโอปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังสาตุจิลังสตังธโมธรรมทาราจะภุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหรัคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุธิสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานาคาถาปุญญาทิปุญญัสสิทานิกตัสสะ ญาณัญจานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตา นปะนันตาปมาณกาเยปิจาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาจโยทิทัพเมจาปะยัตถิทาวาเอ็นเยมัชฌตเวนิโนสัตตาติทันติโลกัสมิง เตภูมาจตุ โยนิกาปเจกจะตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทา นะเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนะ เหตุมาเหตุนา สัพเพสัตตา สัทธา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน เขมปะทัญจะ ปะโกนตุ เตสะสา ชิชตัง สุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็น ที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีสัตว์เวรกันอยู่ตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่และขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีมารดาและภรรยาขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ